เชอรี่ค่ะทุกคนเชอรี่กินไหมคะมันยังมันยังไม่สุกเออแต่มันดกมากนะทุกคน ดกมาก เชอรี่นะคะ นี่ สวยงามมากดกสวยงามเลยน่ะเดี๋ยวถ้ามันเดี๋ยวมันต้องโตกว่านี้แล้วมันต้องสุกๆเนาะกิ่งนี่โน้มลงมาเลยทุกคนทุกปีเลยนะต้นเนี้ยทุกปีเลยดกสวยงามนี่กิ่งต่ำๆนี่ก็ออกลูกดกดกดกเต็มไปหมดเห็นไหมคะทุกคน นี่ดกสวยงามมากเลยนะทุกคนดกสวย ดกสวยสวยนี่ มีทุกกิ่งก้าน สวยงาม นี่ เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บนะ มาเก็บต้นนี้นะดกทุกปีค่ะเก็บกันจนได้ตัดกิ่งทิ้งเลยทุกคน คือ มันสวยโอ้ยแดด คนดูนะ อ๋อเนี่ย เห็นไหมคะ นู่นน่ะ สวยไหม เออ นี่เชอรี่เออดกสวยนะทุกคน โอ้ ย้อนแสงเอาย้อนแสง โอ้นี่สวยงามนะทุกคนโอ้ยสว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 ย เดี๋ยวนะโอ้ย ไปตรงไหนเนี่ยย้อนแสง นู่นน่ะข้างบนนู้นก็สวยงามนะทุกคนนู่นน่ะ เออข้างบนก็สวยดกมาก เชอรี่ต้นนี้ดกทุกปีทุกคนเนี่ยเห็นไหม ดกทุกปีเลยนะคะ มาเก็บกันนี่จนได้ตัดกิ่งทิ้งเลยแล้วกันน่ะเออสวยข้างล่างเนี่ยเอาเอาฟักทองเอาฟักทองญี่ปุ่นกับฟักทองฝรั่งลงปลูกไว้ค่ะทุกคน นี่ โอ้ยนี่เห็นไหม สวยเนาะ สวยงามนะคะทุกคนดู สวยงาม โอ้ ตะกี้เราพาชมเชอรี่ไปแล้วนะคะทุกคนอันนี้พามาชมนี่อันนี้กีวีซุ้มกีวีค่ะทุกคน กำลังออกลูกค่ะ เห็นไหมคะ นี่เขากำลังออกลูกนะเห็นไหม นี่สวย กำลังออกลูกค่ะออกลูกออกดอกนี่ ซุ้มกีวีนะคะทุกคนนี่ นี่ออกลูกออกดอกทุกคนดู สวยไหมคะ พาชมหลายๆอย่างเนาะ นี่ เห็นไหม ซุ้มกีวีค่ะ ออกลูกออกดอกเยอะเยอะนะเนี่ย สวยงามค่ะ กีวีนอกจากเป็นผลไม้ให้กินแล้วนะคะปลูกแล้วนะก็ทำเป็นซุ้มที่จอดรถนั่งเล่นได้สบายเนาะทุกคน นี่ก็คือสวยงามค่ะ ออกลูกออกลูกเยอะมาก
Non riusciamo a vedere.
เยอะไหมคะทุกคน เยอะนะ ออกดอกออกลูกเยอะมากค่ะ เออ สวยนะ นี่ โอ้ ข้างล่างก็เป็นที่นั่งเล่นทำเป็นซุ้มเนาะทุกคน นี่ออกดอกออกลูกเยอะมาก แล้วข้างล่างก็เป็นซุ้มเนี่ย
Ho detto così, ci sarà qualche nido, non riusciamo.
ที่จอดรถ